เฮ้ย ชักหน้าไม่ถึงหลังเลยชีวิต ไม่ไหวเหลือสังกับหนี้ เหลือหนี้กับสัง ทำนา
โอ้โหกินทั้งวันเลยไงเนี่ย
อ้าวพี่เปียกไปไหนมา
ไปปั่นจักรยานกันไหม
โอ้
ดีกว่ากินเหล้าอีกนะ
จะปั่นทำไมให้มันเหนื่อยแล้วพร้อมๆก็ไปเลยดิ
โอ้ปั่นมันสนุกดี
พี่เปียกถ้าดีพี่เปียกเอาหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวผมปั่นทีหลัง
มันได้กำลังด้วยไม่เสียสุขภาพแบบนี้กินเหล้ามันไม่ได้เรื่อง
แหม
บอกว่าให้กินเยอะเลยรอซะเต็มเลยที่เลยนะเนี่ย
มันหน่อยเดียวไอ้พวก หน่อยเดียว
อ้าววันนี้พร้อมยัง
พร้อม
เราจะไปกันเลยนะ
โอเคไป
เป็นไงไหวเปล่าเนี่ย
ไม่ไหวว่าตะคริวกินน่องพรุ่งนี้ผมคงไม่มาแล้วล่ะ
ก็ต้องมาไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเพราะเราเพิ่งจะหยุดจากเหล้ามาเพิ่งจะปั่นทีแรก